ตัวละครชามี่กับตัวโนเอลฮาโลวีนมีกำหนดเข้าแล้วคือวันที่ หก นี้นั่นเองนะฮะ โดยที่ตัวเกมได้ประกาศออกมาแล้ว แต่ผมอยากทำคลิปแล้วบอกก่อนเลยนะตรงนี้ ซึ่งตัวละครสองตัวนี้นะฮะ ส่วนตัวเนี่ยมันจะมาในส่วนของ อ่าตู้ซีซั่นนะครับ ตู้ซีซั่น ซึ่งหมายความว่าทุกๆคนสามารถแลกได้ เดี๋ยวหลายๆคนอาจจะงงว่า เอ้ย งั้นเลือกตัวไหนดี ผมตอบตรงนี้เลยนะ ถ้าหากวันนี้คุณสุ่มยูโนะแล้ว เลือกชามี่ไม่ต้องคิดเลย เพราะปาร์ตี้ที่มันเล่นชามี่ยูโนะแอสตาราชินีแม่มด แต่ทุกตัวเปิดสุ่มทั้งหมดเลยครับ ยกเว้นชามี่ เท่านั้นนะครับ อันนี้คือตี้แดงถ้าคุณมียูโนะนะ แต่ถ้าหากใครไม่มีคำแนะนำคือไปเอาโนเอล เหตุผลเพราะ ตี้ในอนาคตเนี่ยมันเป็นโนเอล ลัก อาชาลอต แล้วก็ในส่วนของวิลเลียม ทุกตัวเนี่ยมันแจกฟรีหมดเลยเว้ยสำหรับตี้ฟ้ามีแค่สองทางเลือกเท่านั้นเอง แต่ดีสุดคือมีให้ครบ เพราะว่ายังไงสองตัวละครนี้ก็ดี แต่ว่าในส่วนของโนเอลเนี่ยมัน เน้นในส่วนของ พี วี พี เป็นหลัก แต่ส่วนชามี่เนี่ยมันลงได้ทั้ง พี วี พี และ พี วี อี ซึ่งมันอาจจะหลากหลายได้มากกว่า แค่นั้นเองนะครับ อ่ะ ก็เป็นการอัปเดตข่าวเนาะ ส่วนที่เหลือวันที่หกก็น่าจะมา แต่ย้ำตรงนี้ก่อนนะครับว่า ในส่วนของตู้เนี่ยมันจะมาสิบกว่าวันใช่ไหม แล้วประเด็นเนี่ยวันที่สิบสอง ย้ำดีๆตรงนี้นะ ตู้จะอยู่สิบสาม สิบสองวัน สิบสามวันประมาณนี้ แล้วทีเนี้ยตู้มันจะไปหมดวันที่ประมาณเกือบยี่สิบ แล้วตู้แอสตามันจะเข้ายี่สิบ ดังนั้นหมายความว่าคุณไปสุ่มแอสตาก่อน หลังจากได้แอสตาค่อยกลับมาตู้โนเอลกับชามี่เพื่อสุ่มก็ได้ อันนี้คือคำแนะนำนะ วันแรกอย่าสุ่มไปสุ่มแอสตาก่อน หรือ ถ้าได้แอสตาแล้วจะไม่สุ่ม ก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะเพชรเราจะไปเก็บเปิดราชินีแม่มด เท่านั้นเอง อันนี้ถือว่าบอกแผนไปในตัวเลยแล้วกันนะครับ ส่วนใครทำตามก็สามารถรอได้เลย